ห้า ต้นไม้ตระกูลเศรษฐี เสริมความมั่งคั่ง เรียกทรัพย์โชคลาภ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการเปิดโลกต้นไม้ค่ะ เปิดโลกต้นไม้คลิปนี้นะคะ อรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ห้า ต้นไม้ตระกูลเศรษฐี เสริมความมั่งคั่ง เรียกทรัพย์โชคลาภ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
หนึ่ง ต้นเศรษฐีนำโชค ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ ต้นเศรษฐีนำโชคนั้นนะคะ หรือเขามีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าต้นนกกระทา มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะเป็นไม้ล้มลุก มีอายุอยู่ได้หลายปี ใบของเขานั้นนะคะจะออกเป็นใบเดี่ยว ออกเป็นคู่ตรงข้าม ใบทรงรี ปลายแหลม โคนใบมน ขอบหยัก ใบจะอวบน้ำ แผ่นหนามีสีเขียวเข้ม มีลายแต้มสีขาว จะออกดอกนะคะเป็นช่อตามซอกใบ ดอกของเขาจะมีสีขาวขนาดเล็ก ต้นเศรษฐีนำโชค ปลูกได้ดีในดินทุกประเภท แต่จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะในดินร่วน หรือดินที่มีการระบายน้ำที่ดี เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดแบบรำไร จะทำให้ใบนั้นมีสีเขียวสดสวยงาม แต่ถ้านำไปวางไว้ในที่ร่ม ไม่โดนแสงแดดเลย ก็อาจจะทำให้ใบร่วงได้ง่าย และต้นมีการเจริญเติบโตที่ช้ากว่าปกติ ชอบน้ำในปริมาณปานกลาง รดน้ำไม่ต้องบ่อยมากนะคะ สังเกตว่าถ้าหน้าดินเริ่มแห้งก็ค่อยลด เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดิน และควรใส่ปุ๋ยบำรุงบ้าง ประมาณ สาม เดือนต่อครั้งค่ะ สอง ต้นเศรษฐีหมื่นล้าน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีหมื่นล้านค่ะ ต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั้นนะคะ ก็เป็นไม้อวบน้ำ ลักษณะเด่นของเขาเลยนะคะ ก็คือใบ ใบของเขานั้นจะมีสีเขียว เรียวยาว ใบหนาคล้ายแผ่นหนัง เมื่อต้นโตเต็มที่แล้วนะคะ จะมีต้นเล็กๆ งอกออกมาตรงปลายใบ ต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั้นนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับใบ จะปลูกใส่กระถาง หรือจะนำมาแขวนเพื่อเชยชมต้นเล็กๆ น่ารักน่ารักที่งอกออกมา ต้นเศรษฐีหมื่นล้าน ถือได้ว่าเป็นต้นไม้มงคล ที่ช่วยเสริมโชคลาภแก่ตัวผู้ปลูก เจ้าของบ้านหรือผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้าน ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ จะช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เพิ่มโชคลาภทางด้านการเงินและการค้าขายตามความเชื่อค่ะ วิธีการดูแลนั้นนะคะ ต้นเศรษฐีหมื่นล้าน ก็รดน้ำให้เขานะคะ เพียงแค่วันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอ จะชอบอยู่ในที่ที่มีแสงแดดแบบรำไร ไม่ชอบอยู่ในที่มีแสงแดดจัด เพราะจะทำให้ใบเหลือง น้ำตาล หรือใบไหม้ได้ค่ะ ควรอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงแดดแบบรำไร และมีอากาศถ่ายเทที่ดี ในส่วนของปุ๋ยนั้นนะคะ ก็บำรุงปุ๋ยละลายช้า ออสโมโคส ใส่ทุกๆสามเดือนต่อครั้งค่ะ สาม ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ หรือเขามีอีกชื่อว่า ฟิโลเดนดรอนรวยทรัพย์ มีต้นกำเนิดนะคะ ในประเทศบราซิลและอเมริกาใต้ จุดเด่นของเขานั้นนะคะ จะอยู่ที่ใบ ใบจะเป็นรูปทรงไข่ขนาดใหญ่ โคนใบมนเว้าเข้า รูปหัวใจ ปลายใบเรียวแหลม แผ่นใบมีสีเขียว หนา ผิวมัน และเป็นคลื่นหยักเล็กน้อย ดอกของเขานะคะ จะออกเป็นช่อขึ้นตามซอกใบ ดอกจะมีสีขาว หุ้มด้วยกาบ ใบสีแดงอมชมพู สีเดียวกับก้านใบ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ จะช่วยเสริมความร่ำรวย อำนาจบารมี และโชคลาภด้านการค้าขาย เป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วน หรือดินที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบน้ำในปริมาณปานกลาง ให้น้ำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ชอบแสงแดดแบบร่มรำไร และจะขยายพันธุ์ได้ทั้งการตอนกิ่ง ปักชำยอด และเพาะเมล็ดค่ะ สี่ ต้นเศรษฐีรับเงิน ต้นเศรษฐีรับเงินนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นต้นไม้ที่มีชื่อเป็นมงคล อีกทั้งนะคะยังสามารถดูดซับสารพิษได้ เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และทางตะวันตกของอินเดีย มีลักษณะคล้ายกับต้นสาวน้อยประแป้ง และต้นเศรษฐีเรือนทอง โดยมีกาบหุ้มลำต้นเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันนะคะที่ลายบนใบ โดยใบต้นของเศรษฐีรับเงิน จะมีรูปทรงและสีสันที่สวยงาม ลวดลายใบของเขานั้นนะคะ จะคล้ายกับหินอ่อน ใบเป็นรูปใบพายสีขาวอมเหลือง มีขอบสีเขียวเป็นรูปทรงไข่ กลางใบกว้าง ปลายเรียวแหลม มีติ่งปลายใบเล็กน้อย เส้นกลางใบจะมีสีเขียว รอบๆเป็นสีครีมขาว แต่มีขอบใบที่มีสีเขียวเข้ม แผ่นใบเป็นคลื่นหยักเล็กน้อย และจะมีดอกสีขาวขนาดเล็ก ต้นเศรษฐีรับเงินนั้นนะคะ เขาจะชอบดินร่วน หรือดินที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบน้ำในปริมาณปานกลาง รดน้ำเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็เพียงพอ หรือจะรดตอนหน้าดินแห้ง เพื่อรักษาความชื้นในดิน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ควรปลูกในบ้านที่มีเด็กและสัตว์เลี้ยง เพราะลำต้นจะมียางทุกส่วน หากสัมผัสอาจทำให้ผิวระคายเคืองได้ และจะขยายพันธุ์นะคะ ด้วยวิธีการปักชำกิ่ง โดยนำกิ่งที่สมบูรณ์ไปแช่ในน้ำยาเร่งราก แล้วนำมาปลูกลงดินที่เตรียมไว้ค่ะ ห้า ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ หรือเขามีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าต้นเศรษฐีขอดทรัพย์ เป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกในร้านค้า โดยมีความเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้เมตตามหานิยม หากปลายใบม้วนทุกใบ ก็จะช่วยให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ และถ้าออกดอกด้วย ก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภเงินทอง ลักษณะลำต้นของเขานั้นนะคะ จะมีหัวอยู่ใต้ดิน ด้านในเป็นเนื้อสีขาว มีใบงอกออกเป็นกอใหญ่ ใบเรียวยาวคล้ายกับใบกุยช่าย มีสีเขียวเข้มเป็นเงามัน ปลายงองุ้มเป็นวงสวยงาม ดอกนั้นนะคะจะออกเป็นช่อสีขาวขนาดเล็ก ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์จะชอบดินร่วนปนทราย ผสมวัสดุปลูก เช่นไม้ผุ เพื่อทำให้ดินระบายน้ำได้ดีขึ้น รดน้ำนะคะวันละสองครั้ง เช้าและเย็น วางกระถางในที่ที่มีแสงแดดแบบรำไร สามารถปลูกได้นะคะในที่ร่ม แต่ควรสลับที่วางให้โดนแดดบ้างเล็กน้อย และจะขยายพันธุ์นะคะด้วยวิธีการแยกกอค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ ห้า ต้นไม้ตระกูลเศรษฐี แต่ละต้นนั้นนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ